สวัสดีครับทุกคน หลังจากเก็บชัยชนะเหนือฟูแล่มได้สำเร็จในเกมลีก มิเกล อาร์เตต้านำลูกทีม Arsenal กลับมาลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง โดยเกมนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยอดทีมจากสเปนแอตเลติโกมาดริด ก่อนเกมสำคัญครับกุนซือชาวสเปนิชได้ออกมาเปิดใจกับสื่อ พูดถึงความพร้อมของทีม ความเคารพที่มีต่อเดียโก้ซิเมโอเน่รวมถึงพัฒนาการของลูกทีมในซีซั่นนี้ บทสัมภาษณ์นี้เต็มไปด้วยพลังความมุ่งมั่น และแนวคิดที่สะท้อนถึงความเป็น Arsenal ในยุคใหม่อย่างแท้จริงครับ มิเกล อาร์เตต้าครับกล่าวถึงสภาพจิตใจของทีมหลังจากชนะฟูแล่มโดยเขากล่าวว่าเขารู้สึกพอใจอย่างมากกับฟอร์มของทีม โดยเฉพาะการกลับมารวมพลังหลังจากพักเบรกทีมชาติ ช่วง 10 นาทีแรกเรายังจูนกันไม่ติด แต่หลังจากนั้นทีมคุมเกมได้ดีและสมควรเป็นฝ่ายชนะ ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่เกมแชมเปี้ยนลีกต่อไป ก็มีอัปเดตความพร้อมของเปียโร อินคาปิเอด้วยครับ อาร์เตต้ากล่าวว่าเขาพร้อมลงสนามแล้ว เกมที่แล้วอาจเร็วเกินไป แต่ตอนนี้เขาผ่านการซ้อมเต็มรูปแบบ 2 ครั้ง และพร้อมช่วยทีมแน่นอน ก็เป็นการยืนยันครับว่ามีโอกาสจะได้ลงสนามให้ Arsenal มากขึ้นครับ นอกจากนี้ครับอาร์เตต้ากล่าวถึงการเผชิญหน้ากับเดียโก้ซิเมโอเน่ครับว่าสิ่งที่เขาทำกับแอตเลติโกมาดริด 14 ปี ถือว่าน่าทึ่ง ทั้งในด้านผลงานและเอกลักษณ์ที่ปลูกฝังให้ทีมมีจิตวิญญาณ และสไตล์ชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานแบบนั้น ก็อาร์เตต้ากล่าวชื่นชมซิเมโอเน่ครับว่าเป็นหนึ่งใน สุดยอดโค้ชของโลกครับ นอกจากนี้ครับอาร์เตต้ายังพูดถึงสิ่งที่เรียนรู้จากซิเมโอเน่ครับว่า ผมชื่นชมในพลังและความหลงใหลของเขา เขาสามารถรักษามาตรฐานและแรงจูงใจ ในทีมได้ยาวนาน นั่นคือสิ่งที่ผมเองก็เรียนรู้จากเขาเช่นกัน ขณะเดียวกันครับอาร์เตต้ามองเกมนี้ที่จะดวลกับแอตเลติโกมาดริดครับว่า ความยากของเกมนี้อยู่ที่ความกระหายในการชนะของทีมคู่แข่ง คุณสามารถสัมผัสได้จากทุกจังหวะของพวกเขา ทั้งแรงกดดัน ความเข้มข้น และวินัยในเกมรับที่สูงมาก ซึ่งทำให้พวกเขาอันตรายในทุกนาทีของเกม นอกจากนี้ครับอาร์เตต้าก็พูดถึงกาเบรียลไฮเซ่ครับและเกมรับของทีมครับว่าไฮเซ่เข้ามาเพิ่มแรงขับและความทะเยอทะยานให้กับแนวรับ เขาเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์และพลัง ในการผลักดันนักเตะให้ไปถึงขีดสุด และตอนนี้ทีมเราก็ได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเต็มๆ อาร์เตต้าครับพูดถึงจุดเด่นเรื่องลูกตั้งเตะด้วยครับว่าเรายังคงพัฒนาในจุดนี้อย่างต่อเนื่อง ทุกเกมคือการเรียนรู้ทั้งตัวเราเองและคู่แข่ง เพราะลูกตั้งเตะคือหนึ่งในอาวุธสำคัญของเราในตอนนี้ ขณะเดียวกันครับไปพูดถึงแอตเลติโกมาดริดครับ แอตเลติโกมาดริดครับถือเป็นหนึ่งในสโมสรเก่าแก่ที่สุดของสเปนก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1903 และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งความสำเร็จ พวกเขาเคยคว้าแชมป์ลาลิก้า 11 สมัย และโทฟี่ยุโรป หลายรายการรวมถึงยูโรปาลีกและยูฟ่าซุปเปอร์คัพ จุดเปลี่ยนสำคัญของสโมสรครับคือการมาของซิเมโอเน่ในปี 2011 อดีตมิดฟิลด์พันดุของทีม ชุดแชมป์ปี 1996 กลับมารับงานคุมทีมและเปลี่ยนโฉมตาหมีให้กลายเป็นทีมที่มีวินัยสูงเล่นด้วยหัวใจนักสู้และเต็มไปด้วยพลังแห่งการไล่ล่าแชมป์ในยุคของซิเมโอเน่ครับแอตเลติโกมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้า2สมัยยูโรปาลีก2สมัยและเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง3ครั้งแม้จะยังไม่สามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้แต่ก็ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่รับมือยากที่สุดในโลก ปัจจุบันครับทีมยังมีอองตวนกิตมันเป็นสตาร์ประจำทีมโดยเพิ่งยิงประตูที่200ให้กับสโมสรพร้อมด้วยผู้เล่นระดับทีมชาติอย่างโกเก้ ยานโอบักโฮเซ่คิมิเนสและแข้งหน้าใหม่อย่างเดียโก้อัลมาดา กับยูริอาโนซิมิโอเน่ลูกชายของกุนซือซีซั่นนี้ครับแอตเลติโกมาดริดเริ่มต้นได้ไม่ค่อยร้อนแรงมากนักแต่ค่อยๆกลับมาสู่ฟอร์มที่มั่นคงโดยเฉพาะการไล่ถล่มเรอัลมาดริดครับ5-2 ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 75 ปีที่พวกเขายิงคู่ปรับร่วมเมืองได้ถึง 5 ประตูในแชมเปี้ยนลีกครับฤดูกาลนี้พวกเขาเปิดสนามด้วยความพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล2-3 ก่อนจะคืนฟอร์มด้วยการไล่ถล่มแฟรงก์เฟิร์ต5-1 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเกมรุกที่ไม่ธรรมดาครับ ย้อนไปดูสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกันก่อนหน้านี้ครับทั้งสองทีมเคยเจอกันเพียงครั้งเดียวในรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกปี 2018 ซึ่ง Arsenal เสมอ1-1 ในเลกแรกก่อนจะพ่าย0-1 ในเลกที่ 2 จากประตูของเดียโก้คอตตาและแอตเลติโกมาดริดครับก็ไปคว้าแชมป์ในปีนั้น นอกจากนี้ครับก็มีเก็บตกครับเลนโดทอสซาเปิดใจหลังยิงประตูชัยพาปืนใหญ่บุกเฉือนฟูแล่ม1-0 โดยเขากล่าวว่าผมมีความสุขมากกับประตูนี้ มันมาจากลูกตั้งเตะอีกครั้งผมเห็นว่ากาบี้ขึ้นโหม่งได้ผมเลยวิ่งไปที่เสาไกลและโชคดีที่บอลตกมาหาผมผมแค่แปเข้าไปถือเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมมันรู้สึกดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมสำคัญกับทีมและทำประตูได้ในเกมแบบนี้ ขณะเดียวกันครับเลโนทอสซายอมรับว่าเกมนี้มันไม่ง่ายเลยเพราะฟูแล่มเน้นตั้งรับและไม่เปิดพื้นที่ให้เล่นมากนัก เรารู้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ยากโดยเฉพาะเมื่อพวกเขาไม่กดดันเราเลยในครึ่งแรกเราต้องหาทางแก้และสร้างโอกาสเองซึ่งเราทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งสำคัญคือเรายังเชื่อมั่นในแผนและสุดท้ายก็ได้ประตูที่ต้องการพร้อมกับคลีนชีทอีกหนึ่งนัด มันเป็นชัยชนะที่มีค่ามาก เลนโดทัสซาครับยังยกเครดิตให้กับทุกคนในทีม สำหรับการเก็บคลีนชีทได้ถึง8นัดจาก11เกมในฤดูกาลนี้ เราเล่นเพื่อกันและกันจริงๆครับ ทุกคนทำงานหนักในทุกวันฝึกซ้อมและพยายามรักษามาตรฐานการเล่นเกมรับให้อยู่ในระดับที่สูงสุดคลีนชีทคือรางวัลของเราทั้งหมดไม่ใช่แค่กองหลังเมื่อคุณไม่เสียประตูแค่ยิงได้ลูกเดียวก็เพียงพอชนะเกมนี้ได้ก็ชัยชนะครั้งนี้ครับถือเป็นหนึ่งบทพิสูจน์ของความมั่นคงในเกมรับของ Arsenal และยังตอกย้ำครับว่าบทบาทของเรโนทอสซาในฐานะตัวจบสกอร์ที่สามารถไว้ใจได้ยังคงสำคัญกับ Arsenal ครับ นอกจากนี้ครับบูกโยซาก้าเปิดใจหลังทีมครับบุกเฉือนเอาชนะฟูแล่มได้1-0 เช่นกันครับ โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าแม้จะออกสตาร์ทเกมได้ยาก แต่ก็พยายามสร้างโอกาสให้กับทีมอย่างต่อเนื่อง โดยเจ้าตัวกล่าวว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ยากครับ แต่ผมอยากจะทำให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้น ผมพยายามเรียกบอลเพื่อสร้างความแตกต่าง และสุดท้ายก็สามารถปรับตัวได้ดีขึ้นเรื่อยๆ จนพอใจกับฟอร์มของตัวเองในเกมนี้ ตอนเริ่มเกมผมเตะมุมได้ไม่ดีเลย รู้สึกผิดหวังกับตัวเอง แต่ผมไม่หยุดพยายาม จนครั้งที่ 4 นี่แหละครับ ที่เป็นประตู ผมเปิดบอลได้ดี กาเบรียลขึ้นโหม่งต่อ แล้วเรโนทอสซาก็ยิงเข้าไป ผมดีใจมากที่ช่วยทีมได้ นอกจากนี้ครับก็มีบทสัมภาษณ์ของวิเอร่าครับยกย่องดีแคนไรท์คือกองกลางที่ครบเครื่องที่สุดใน PremierLeague ณเวลานี้วิเอร่าครับเปิดเผยว่าผมเป็นแฟนตัวยงของดีแคนไรท์เขาเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องจริงๆ เวลาผมดูเขาเล่น จะเห็นได้เลยว่าเขามีความคล่องตัวสูงมาก และสามารถเติมเกมรุกได้ เก็บบอลได้ และมีพละกำลังมหาศาล ถือเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย ขณะเดียวกันครับ อารันเชียเรอร์ครับ ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษ ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงวิกเตอร์เกียวเคเรส ศูนย์หน้าชาวสวีเดนของ Arsenal แม้เจ้าตัวครับจะยังทำประตูได้น้อย แต่กลับมีบทบาทสำคัญที่ช่วยยกระดับทีมของมิเกล อาร์เตต้าได้อย่างชัดเจน เชียเรอร์กล่าวว่าเกียวเคเรสอาจยังไม่อยู่ในระดับเดียวกับฮาแลนด์ เคนหรือเอ็มบัปเป้ แต่เจ้าตัวมีจุดแข็งที่แตกต่างออกไป สิ่งที่เขาทำได้ดีและเหมาะสมกับ Arsenal มากคือ เขาชอบวิ่งทะลุแนวหลัง ซึ่งช่วยเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะเมื่อฤดูกาลก่อนคายฮาวเวิร์ดหรือมิเกลเมริโนมักจะลงมาต่ำเพื่อรับบอลทำให้คู่แข่งตั้งรับง่ายกว่า แต่พอมีเกียวเคเรสการวิ่งสอดแทรกแผงกองหลังแผงแนวรับทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องถอยลึกและเปิดช่องให้เกมรุกของ Arsenal เล่นได้ไหลลื่นขึ้น ก็เป็นความคิดเห็นของตำนานหมายเลข 9 ครับ และนั่นคือทั้งหมดจากบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าครับ และเหล่านักเตะ Arsenal ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ